เป็นเบาหวานมานานหรือยังคะ
โอ้10 กว่าปีแล้วค่ะ
เมื่อก่อนแม่เป็นคนท้องผูกไหมจ๊ะ
ใช่ ท้องผูก
อืม
4-5 วันหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ถ่ายยากมาก
แล้วคุณหมอบอกว่ามีภาวะน้ำตาลขึ้นไหมคะ
อ๋อ จากน้ำตาล 180 ตอนนี้เหลือ 110 ค่ะ จากที่ปวดเข่าก็ดีขึ้น ทานไปมันรู้สึกสุขภาพเราดีขึ้นค่ะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อม คือหวานหอมอะค่ะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะและวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะวันนี้นะคะชิวได้มาพบกับลูกค้านะคะที่มีภาวะเบาหวานค่ะแต่ว่าลูกค้านะคะชอบทานกาแฟค่ะทีนี้นะคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าผู้ที่มีภาวะเบาหวานนะคะไม่สามารถที่จะทานกาแฟทั่วไปได้นะคะอาจจะต้องเป็นกาแฟดำอย่างเดียวและทีนี้จะทำยังไงล่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่เขามาเจอบาลานซ์แล้วชีวิตการทานกาแฟของเขาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่แนะนำตัวให้กับผู้ที่รับชมคลิปนี้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ แม่ชื่อแม่แดงนะคะ ค่ะก็คือเจอกาแฟตัวเนี้ยก็ทาน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ทานแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
จากที่เราจะเป็นเบาหวานนี่ก็จะฉี่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ท้องผูก
อืม
พอมาทานตัวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ อืม
ท้องก็หน้าท้องเคยมันใหญ่แล้วตอนนี้มันก็ยุบลงอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็รู้สึกแล้ว
ถามคุณแม่หน่อยว่าคุณแม่เป็นเบาหวานมานานหรือยังคะ
โอ้10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วก็คือมีการไปพบแพทย์เป็นประจำอืม
ค่ะ3 เดือน ครั้งหนึ่ง
ตอนที่คุณแม่เป็นเบาหวานก็คือ ตั้งแต่สมัยสาวๆเลยหรือเปล่าคะที่คุณแม่ต้องทานกาแฟ
อ๋อๆกาแฟนี่เพิ่งมาทานตอนประมาณอายุ30กว่าค่ะ
ค่ะถ้าไม่ทานจะเป็นยังไงคะแม่
ปวดหัว
เออ
ปวดหัวแล้วก็สึกกระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราติดกาแฟไปแล้ว
ใช่
ก็คือแบบว่าต้องกินให้มีพลังให้ไม่ง่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้พอเราเป็นเบาหวาน คุณหมอให้กินแต่กาแฟดำใช่ไหมแม่
งดเลยไม่ให้กินเลยตอนนี้ป้าก็บอกว่าป้าติดกาแฟขอเป็นกาแฟดำได้ไหมเขาบอกว่าได้ครับ
อืม อืม
ก็เลยก็ทานกาแฟดำใส่มะนาว
ค่ะ แล้วตอนก่อนที่คุณแม่จะเป็นเบาหวานเนี่ยเป็นกาแฟแบบใส่น้ำตาล
ใส่ซองซองละ5 บาทไม่งั้นกาแฟชงแล้วก็ใส่นมนมข้น
อืม มีรสชาติหวานหวาน
ใช่ค่ะติดหวาน
หวานร้อยหรือว่าหวานน้อยคะ
หวานเยอะหวานมาก <chuckles> ค่ะ
หวานเยอะเลย <laughs> นะเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าติดรสชาติด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พอแม่ต้องมาทานกาแฟดำมันเป็นยังไงล่ะแม่
มันไม่อร่อย <chuckles> มันไม่อร่อยแล้วก็ไม่อยากทานแต่ก็ต้องทานเพราะติด
อ่า
อืม
ขอถามอีกนิดนึงค่ะแม่แล้วทานตัวกาแฟดำร่างกายก็คือสดชื่นสดชื่นขึ้นมาหน่อยแต่ก็ต้องทานไป
คือไม่ปวดหัวก็กินไปอย่างนั้นแหละค่ะทานไป
อืม
เรื่อยๆเพราะเราไม่ปวดหัวไม่อะไรแต่พอหยุดปุ๊บแล้วมันปวดหัว
ก็แต่ก็ชินไปแล้วกับกาแฟดำ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แม่ก็ยังจะต้องการเฟ้นหากาแฟที่อร่อยแล้วก็รักษาสุขภาพได้ด้วย
อร่อยๆ เออ ใช่ใช่ค่ะ
จนมาเจอตัวกาแฟที่คนเป็นเบาหวานทานได้ด้วยนะคะเจอได้ยังไงคะแม่
ค่ะ เจอจาก เพื่อนเนี่ยเพื่อนแนะนำเพื่อนรุ่นน้อง
แนะนำมาเขาบอกว่ายังไงจ๊ะแม่
ใช่แม่กินกาแฟ แม่กินกาแฟตัวนี้ไหม
ค่ะ
มันกินแล้วสุขภาพดีแล้วก็ระบบขับถ่ายดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนแม่เป็นคนท้องผูกไหมจ๊ะ
ใช่ท้องผูก
อืม
4-5 วันหรืออะไรเนี่ยต่อครั้งค่ะ
จ้ะ โอ้4-5 วันเลยเหรอแม่
ใช่
อืม
แล้วก็ถ่ายยากมาก
อ่า
ค่ะ <chuckles> พอมาเจอเนี่ยพอเพื่อนเขาแนะนำก็กินแล้วรู้สึกดีขึ้น
แล้วเราเชื่อไหมคะแม่ว่าบาลานซ์คีโตเนี่ยมันคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะทานได้จริง
ก็ คนชอบกาแฟนะคะ
ๆค่ะ
ก็แนะนำกาแฟอะไรก็ทานแต่พอทานตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเราดีขึ้นเพราะเราสังเกตสุขภาพเราจากเข้าห้องน้ำบ่อยๆมันก็ลดน้อยลง
อืม ค่ะ อ่า รสชาติล่ะจ๊ะแม่
แล้วก็ รสชาติกลมกล่อมอร่อย
นะคะคุณแม่ก็สั่งทานเป็นประจำ
<chuckles> เพราะ ใช่ค่ะอืม
นะคะเพราะว่าตัวบาลานซ์เคนะคะเป็นกาแฟนะคะที่เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานนะคะแล้วก็คนที่อยู่ในขั้นตอนของการทำคีโตเพื่อลดน้ำหนักและลดภาวะไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคุณแม่แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะเพราะว่าเขามีสารสกัดอัดแน่นเลยในซองนี้นะคะคุณแม่แม่จ๋าแล้วหลังจากที่เราทานกาแฟตัวนี้ไปแม่ก็ยังคงต้องไปพบแพทย์ถูกไหมคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องไปเจาะเลือดตรวจ3 เดือนทุกครั้งค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่ามีภาวะน้ำตาลขึ้นไหมคะ
อ๋อจากน้ำตาล180ตอนนี้เหลือ110ค่ะ
อ๋อ
พอทานตัวนี้ไปแล้วน้ำหนักตัวจะ80เกือบจะ80นะคะตอนนี้ลงมา65
น้ำตาลก็ไม่ขึ้นน้ำหนักก็ลด
น้ำหนักก็ลดลงใช่ค่ะจากที่ปวดเข่าก็ดีขึ้น
เออลดมากเลยเพราะว่าพอน้ำหนักเรามันลงเข่ามันก็จะไม่ปวดแล้ว
ค่ะ ก็เข่าก็ไม่ปวดค่ะ
เพราะว่ามันไม่ต้องไปรับน้ำหนักตรงเข่าเยอะดีมากเลยแม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะการันตีได้เลยนะคะว่าคนเป็นเบาหวานนะคะสามารถทานกาแฟนะคะบาลานซ์คีโตได้อย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่านี่คือประสบการณ์จริงนะคะจากแม่แดงนะคะที่ มีภาวะเบาหวานนะคะเขาได้ทานตัวนี้มานะคะให้แม่แดงนะคะช่วยแนะนำกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่และเขามีภาวะเบาหวานเหมือนกันแล้วอยากจะทานกาแฟที่อร่อยอร่อยบ้างนะคะแม่แดงมีอะไรอยากจะบอกกับเขาคะ
อ๋อ <chuckles> นี่ก็อยากชวนทุกคนนะคะลองมาทานกาแฟตัวนี้ดู
นะคะ
พอพอรู้สึกว่าทานไปมันรู้สึกสุขภาพเราดีขึ้นค่ะถ่ายก็เป็นเวลานะคะแล้วก็รสชาติกลมกล่อมคือหวานหอมอะค่ะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีคะ
อ๋อ10ก็ให้เต็ม10เลยค่ะถ้ากาแฟตัวนี้นะคะ
แม่แดงนะคะให้คะแนนบาลานซ์คีโตของเรานะคะเต็ม10คะแนนไปเลยนะคะก็คลิปนี้นะคะน่าจะเป็นทางออกสำหรับคนที่มีภาวะเบาหวานนะคะแล้วก็อยากจะทานกาแฟที่มีรสชาติหวานหอมอร่อยนะคะชิวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้ที่มีภาวะเบาหวานนะคะหรือว่าอยากจะดูแลหุ่นนะคะก็สามารถทานกาแฟหวานหอมอร่อยแบบนี้ได้นะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณแม่แดงมากเลยนะคะที่ให้บาลานซ์คีโตนะคะได้ดูแลสุขภาพนะคะขอให้คุณแม่นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็นี่เลยขอมอบ
ค่ะ
gift set บาลานซ์คีโตให้กับคุณแม่เลยนะคะดูแลสุขภาพกันไปนานๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
นะคะก่อนจากกันนะคะฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาสุขภาพเสมอนะคะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ